เอาละครับผมตอนนี้พวกผมจะมาไปปล้นบ้านคนนะฮะพอดีเขามาสร้างบ้านอยู่ข้างๆบ้านผมนะฮะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครมาสร้างนี่ตรงนี้นะฮะบ้านเขานี่บ้านผมนะคือแบบมาสร้างข้างๆบ้านกันเลยแบบนี้มันจะดูถูกกันเกินไปแล้วนะฮะ ก็ต้องมาเซฮัลโหล เดี๋ยวขอสำรวจก่อน ว่าเราจะระเบิดทางไหนเข้าไปดี นะฮะ ดูจากรอบๆแล้วนะฮะ ถ้าทางจะทำประตูประมาณสองประตูเราต้องระเบิดสองประตูระเบิดเราก็เตรียมมาประมาณยี่สิบกว่าลูกนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะตั้งตรงนี้ไว้นะฮะ กำแพงก็แล้วผมที่ผมตั้งไว้แบบนี้ก็เพื่อว่าเพื่อไม่ให้ระเบิดมันกระเด็นไปไกลนะฮะแล้วเราก็ปาไปเลยนะฮะ นี่เราก็ปาไปเรื่อยนะฮะ ต้องใช้เวลาหน่อยนะเพราะว่ามันใช้ระเบิดหลายลูกนั่นเองนะครับผม นี่ปาไปนะฮะ เอ้า คือผมจะระเบิดผนังตรงนี้นะฮะ นะฮะเราต้องใช้ระเบิดหลายลูกหน่อยไม่ให้ถ้าเกิดเป็น ซี โฟร์ นี่ประมาณสองลูกก็ระเบิดนะฮะ ดูรอบๆให้หน่อยนะ โอเคตอนนี้หมดไปห้าลูกแล้วนะฮะ โอเคปาไปเรื่อยนะครับผม คือเราต้องระวังตัวเองด้วยนะฮะ ก็ถ้าเกิดเขาออกมาโจมตีเราเราก็ยุ่งยากได้นะครับผม โอเค ประตูนี้ถ้าประตูนี้แตกแล้วก็อาจจะเข้าไปได้นะฮะ คือที่ผมระเบิดนี่ไม่ใช่ประตูนะเป็นกำแพงผมพูดผิด จะสังเกตได้ว่าตอนนี้ไม้เริ่มเป็นสีดำแล้วนะฮะ ก็คือเริ่มใกล้แตกเต็มที่แล้วนั่นเอง โอเค อะไรวะนะ เดี๋ยวผมเอาระเบิดออกมาอีกก่อนนะฮะ โอเคไปอีกอาจจะเอ้ย ผมกลัวผนังผมจะแตกก่อนวะ ไอ้บาเรลเนี่ย บาริเอลไประเบิดต่อนะฮะ ตูมนั่นไงอันนี้ผมแตกก่อนจริงๆด้วย ไม่เป็นไรฮะปาไปใหม่ ปาให้มันแบบกระเด้งไปโดนกำแพงพอดีนะฮะ โอเคเห็นไหมพังสังเกตว่าผนังจะเริ่มเป็นสีเข้มๆนะฮะก็คือใกล้แตกแล้วแหละ เฮ้ยแหลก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 นั่นไงอุ้ยโดนระเบิดมามามาแตกแล้ว ไหนฮะ โอ้โหมีคนอีกเพียบเลยนะฮะ โอเคถ้าเกิดเราระเบิดตรงนี้ก็น่าจะเข้าไปได้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมระเบิดตรงนี้คือเข้าไปได้เลยนะ ระเบิดไม่น่าจะพอนะฮะ โอเคมาปาตรงนี้แล้วกันผมจะเล่นผนังตรงนี้นะฮะ ไประเบิดมันไหลไปเรื่อยๆนะฮะต้องกะให้มันไประเบิดตรงนั้นพอดีอ่ะ ไม่ใครยิงอะไรวะ ใครยิงอะไรวะ ผมเล่นผนังตรงไหนมาเมื่อกี้ตรงนี้ป่ะ จำไม่ได้ เอ้ยระเบิดกระดอน โอเค เดี๋ยวต้องไปกลับมาไปเอาระเบิดมาใหม่นะเพราะเพราะต้องใช้ดินปืนเยอะพอสมควรนะฮะ ระเบิดเหลือห้าลูกคนนั้นเอง หนึ่งสองสาม ผนังที่สามนะฮะผมจะปาระเบิดโอ้ยระเบิดมัน นี่ระเบิดนะฮะ เอาให้มันเละฮะบังอาจมาสร้างบ้านอยู่หลังบ้านเรามันจะท้าทายเกินไปแล้วนะฮะ นะ อืมปาไปอีกเอ้ย เดี๋ยวพอไหมระเบิด โอเคมีคนคอยคุมเชิงให้ก็ดีนะฮะ นี่ สวยฮะระเบิดลูกนี้ปาไปได้สวย โอเค ปาไปอีก ลูกสุดท้ายแล้วหมดก่อน กลับไปเอาระเบิดก่อน ระเบิดหมดละเดี๋ยวกลับไปเอาระเบิดก่อนระเบิดหมดละ โหยสังเกต รู้สึกว่าจะมีคนอยู่ข้างในเยอะอยู่นะ เราไปปล้นบ้านเขานะฮะมันไม่ได้นะเอาหมาตัวนี้ยังไงยังไงสงสัยต้องเคลียร์กันหน่อย บาบอุ้ยอุ้ยไม่ตายหนึ่งอะบาบ หืมเสียงแน่นมากอะ เสียงแน่นมากอะเว้ยแหลกแหลกแหลก อ่าได้ลูกกระสุนปืนสั้น โอเคเดี๋ยวผมขอเวลาครับระเบิดแป๊บนึงนะเพราะว่ามันค่อนข้างใช้เวลานานนะครับผม เอาละครับผมหลังจากที่เราไปคราฟระเบิดมานะฮะตอนนี้ก็ได้มาประมาณสิบห้าลูกนะฮะดินปืนอะไรผมหมดเกลี้ยงแล้วถ้าเกิดสิบห้าลูกนี้ไม่สามารถระเบิดประตูนั้นได้ก็ ไม่รู้จะว่าไงละคือผมต้องกั้นกำแพงไว้แบบนี้ด้วยนะฮะเพื่อกันระเบิดมันกระดอนนะฮะ โอเค มาแล้วผมก็จะปาไปตรงนั้นเลยนะฮะ นะฮะเพื่อเป็นการระเบิดกำแพงตรงนั้นนั่นเอง เอาละฮะ คราวนี้เราก็ปาไปรัวๆไปได้เลยนะฮะ ต้องระวังหลังด้วยนะฮะเผื่อจะมีคนมาลอยหลังนะครับผม ระเบิดแตกยังยังไม่แตกนะฮะ เราก็ปาไปเรื่อยนะฮะ เอาละรู้สึกว่าประตูรู้สึกว่ากำแพงจะเริ่มกลายเป็นสีเข้มแล้วนะฮะ ก็ท่าทางว่าจะเริ่มเริ่มใกล้พังแล้วแหละ ผมไม่รู้นะผมไม่รู้นะว่าใครมาสร้างบ้านไว้ข้างๆบ้านผมแต่ผมบอกไว้เลยว่า มันอันตรายนะบ้านผม เฮ้ยแตกแล้วแตกแล้วไปฮะโอ้ยชุดชุดชุดดำด้วยนะฮะ ขโมยครับผมโอ้ยของเพียบเลยนะฮะโอ้โหลูกปืน เอ็ม สี่ แบบนี้สวย เฮ้ยตกใจหมด ทำลายที่นอนทิ้งนะฮะคุณผู้ชมเป็นการยิงที่นอนฮะ นี่ไง มาสร้างบ้านข้างบ้านผมมันจะท้าทายเกินไปแล้วนะฮะโอ้โหของเพียบเลยนะฮะ คือถ้าเป็นแฟนๆหรือว่าแฟนคลับหรือว่ายังไงมาสร้างบ้านไว้คือต้องบอกไว้นะฮะว่าไปหาที่อื่นดีกว่านะฮะบอกแล้วว่าแถวนี้มันเถื่อนนะฮะ โอ้โหพิกอง pickaxe นะฮะเอาไว้ทำมาหากิน เฮ้ยข้างนอกข้างนอก ได้ยินเสียงมาจากวิ่งมาจากข้างนอกครับ อ้าวมาจากไหนเนี่ยมาจากไหนเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลเมื่อกี้ไปไหนละ อ้าวไปวิ่งไปทางนู้นใช่ปะ เอ้ยแหลกแหลกผมแหลก ตายไปแล้วนะฮะคุณแดนเซอร์ฆ่าไปละ นั่นไง โอเคเรามาขโมยของต่อนะฮะเมื่อกี้ชุดดงชุดดำ หายเรียบเป็นไงล่ะ นะ มาละมาอยู่ใกล้ๆบ้านผมนะครับผมแนะนำให้ไปอยู่ไกลๆดีกว่าแถวนี้มันอันตรายนะฮะ เอาละ เนื้อโอ้โหของกินเพียบเลยไม่อดไม่อยากกันเลยทีเดียวนะฮะ รู้สึกว่าบ้านนี้จะมีแค่นี้นะฮะของเขาจะทำเป็นบ้านแนวยาวนะครับ อาหารกระป๋องอาหารกระป๋องลงเหล็กนะฮะเอาให้หมดอย่าให้เหลือ เอาละเหล็ก เอาไปให้หมด นี่นะฮะเขาเรียกว่าการปล้นแบบมืออาชีพนะฮะ <laughs> มืออาชีพ มืออาชีพเขาปล้นแบบนี้เหรอวะ นี่ไง มาดูของกินกันบ้างนะฮะในเตามีอะไรบ้าง หมดแล้วไปหมดละ <laughs> บังอาจมาสร้างบ้าน นะฮะมันไม่ได้อะมาสร้างบ้านแถวบ้านผม ขอดูกำแพงหน่อยว่ากำแพงมีคนมาตีมีคนมาทุบไว้หรือเปล่า เออถิ่นใครให้มันรู้นะฮะถิ่นใครให้มันรู้ อ่าเปิดเปิดดิลูก เปิดเปิดไป โอเค อือหือ ได้ของมาเพียบเลยนะฮะ ก็ไม่ถือว่าเยอะนะปืนอะไรก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่อาจจะอยู่ที่คนก็ได้ปืนแต่ว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้เก็บไง เลยไม่รู้ว่า โอเคแล้วก็เผาเอาไว้เลยนี่เห็นไหม ถ้าเกิดถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นว่าโอ้ยอะไรเนี่ยบุกเอ้ยใครยิงอะไรวะนะ ยิงอะไรวะนะ อ๋อแดนเซอร์ฆ่าคนที่วิ่งหมานมาแถวนี้แหมโหดจริงๆนะคนคนนี้ โหดเหี้ยมอำมหิตอำมหิตจริงๆให้ระวังเข้ามาในบ้านก่อน อันตรายนะฮะอันตราย โอ้โหยิงกันสะบั้นหันแหลกบงบ้างบงบ้างเลย นะครับ กล่องนี้ผมจะใส่ปืนนะ ระเบิดก็เหลืออยู่แค่นี้แหละนะถุงเลือดถุงเลือดถุงเลือดอยู่ในกล่องนี้เก็บไว้รวมๆกันไว้เยอะๆนะฮะ แล้วไม้ล่ะไม้ก็เอาเอ้ยไม่ใช่เอาเนื้อมาย่าง ไม้ค่อนข้างหายากนะฮะแถวๆนี้แต่ว่าเรื่องเออ อ้าวใครวิ่งมาแถวนี้วะ ใครวะนะ อ๋อนั่นไงฮะ ไม่ดีไม่ดีนะฮะใครวิ่งมาอันตรายเดี๋ยวยิงสวนนะ มาทำไมเรามาทำไมฮะให้มาทำไม มันลากหมีลากอะไรมาให้นะไอ้นี่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าต้องการอะไรจากสังคมแล้วเราช่วยอะไรเขาได้บ้าง นี่ไงฮะสอยไปดอกสอยไปดอกหนึ่ง สอยไปดอกเอาเอาระเบิดเอาหมีกัดตาย เฮ้ยหมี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  นี่ไง มันต้องการอะไรนะ วิ่งมาอะไรของเขาก็ไม่รู้ โอ้เสื้อผ้าพังหมดแล้วน่าสงสารเขานะครับ โอเค ได้ลูกกระสุนปืนมาด้วยขอบคุณที่เอามาให้นะ แหมเพียบเลย เพียบเลย เพียบเลย ลูกกระสุนปืนเพียบเลย เอาลูกกระสุน shotgun ขอบคุณมากครับผม เอ้มีหินอะไรมาให้เผาด้วย เจ๋งเจ๋ง ช่วยๆกันเนาะช่วยๆกันอ่าดินปืนเอาไว้ครับระเบิดไปบุกบ้านคนอื่นต่อนะฮะ โอเค ผมจะไม่เล่นแบบสันติวิธีแล้วกันผมจะเล่นแบบเถื่อนๆแบบที่คนอื่นเขาเล่นกันนะแบบพวกต่างประเทศเขาเล่นกันแบบเถื่อนๆโหดๆไล่ยิงกันสะบั้นหันแหลกซี่แหลกขาดอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค ของที่เราได้มาแล้วก็เอาไปเคลียร์ไว้ เอาไปใส่ไว้นะฮะ คนอื่นเขาจะได้เอาไปใช้ต่อนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมขอเอากล่องมา craft ชุด Kevlar ที่น้องแดนเซอร์ให้เมื่อกี้ก่อน จริงๆ โอ้ยผมมีเยอะแล้วนี่หว่า การ craft การ copy item นะฮะ ก็คือการลาก item มา แต่เราต้องอยู่ใกล้ๆโต๊ะนี้ด้วยนะ ใกล้ๆโต๊ะเนี่ยแล้วเราก็ลากกล่องนะมาใส่ คือเราสามารถ craft ไปได้แล้วต่อไป เอ้าผมสามารถ craft ได้แล้วเหรอ เอากางเกงมา โอเค กางเกงสามารถ craft ได้แล้วนะ รองเท้ารองเท้า โอเค รองเท้าโอเค สามารถ เหลือแต่หมวกนะฮะที่ยัง craft ไม่ได้ Kevlar โอเค แล้วเราก็เอากล่องไป ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่ให้คนอื่นเขาใช้ต่อ ปืนสั้นก็เอาปืนสั้นไปใส่ไว้ในกล่องนี้ กล่องนี้จะเอาไว้ให้คนอื่นแบบเป็นอาวุธสงครามนะฮะ โอเค เดี๋ยวเอาติดตัวไว้สักยี่สิบนัดแล้วกัน ไว้ป้องกัน ป้องกันตีนนะฮะ อุ้ยทำไมตัวผมย่อเองวะเนี่ย ตกกระจาย พวกดินปืนไอ้พวกนี้ก็ใส่ไว้ในนี้แล้วกัน ไอ้พวกเซอร์เฟลเนี่ย แล้วไอ้ทำไมน้องคนนี้ชอบใช้กล่องเดียวกันกับผมตลอดเลย เออไม่ใช่ อันนี้ใส่ไว้ตรงไหนดี มันจะมีกล่องนะ เราต้องรู้จักแยกแยะนะฮะว่าเราจะใส่ไว้ตรงไหนเพื่อมันจะไม่ไปซ้ำกับคนอื่นเอานะครับ แน่เห็นไหมเข้ามาแค่นี้เราก็บุกบ้านเขาได้ ผมไม่รู้นะว่าบ้านใครแต่บุกไว้ก่อน หรือว่าจะเป็นบ้านไอ้ช้างวะ เฮ้ย อันนี้ไม่รู้นะฮะ ไม่รู้แต่สอยไปแล้ว สอยไปแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าบ้านใคร แต่ใกล้บ้านฉัน ฉันยิงหมดนะฮะ คือตอนนี้พวกคุณช้างคนไหนเขายังไม่ตื่นกันนะ เราเล่นตอนเช้าๆเลยนี่ครับผม กล่องสาม เอาเหล็กใส่ไว้ ในนี้ ลูกกระสุน shotgun ลูกกระสุน เอ็ม โฟร์ ใส่ไว้นะฮะ เดี๋ยวผมขอ Copy กล่องยานี่ก่อนนะฮะ ไว้ ไว้ โอเค Copy ไปยิงไอ้คนเมื่อกี้ได้นะ เราสามารถ Copy ได้แล้วก็สามารถใช้ได้เรื่อยๆนะฮะ แบบเรา craft ทำกินได้เรื่อยๆ มันดีค่อนข้างดีนะฮะ ต้องบอกไว้เลย อันนั้นบ้านไอ้ของไอ้ช้างไม่น่าใช่นะ อันนี้ไม่รู้นะ ถ้าเกิดบ้านของมันเดี๋ยวมันก็มาทักท้วงเองแหละนะ <laughs> โอเค ปิดบ้าน ปิดบ้านนอน โอเคครับผม ส่วน part นี้ขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย
อ่าเดี๋ยวก่อนนะฮะคุณผู้ชมทุกคนถ้าดูคลิปผมผลจบแล้วเนี่ยกรุณากดไลค์ข้างล่างด้วยนะฮะหรือถ้าชอบมากๆกรุณากดแชร์ตรงนี้เลยนะฮะจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย จากนั้นนะฮะมันก็ขึ้นกล่องข้อความที่จะให้เราแสดงความคิดเห็นนะฮะก็พิมพ์ด่าๆเจ้าของคลิปไปก็ได้นะฮะ <laughs> จากนั้นเรากดแชร์ไปเลยอย่าไปรอ และที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดตรงนี้ด้วยสมัครรับข้อมูลนะฮะหรือ Subscribe นั่นเอง ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับบ๊ายบาย